สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BooksDD Channel คุณอยู่กับผมป๊อบ BooksDD นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สาม นะครับ ที่ผมจะพามาชมงาน EXPO สองพันยี่สิบ ในคลิปแรกนะครับ ผมได้พาไปชม Section Opportunity แล้วนะครับ แล้ววันที่ สอง ก็พาไปที่ Mobility Section วันนี้นะครับจะพาไปธีมที่ สาม ก็คือ Sustainability District นะครับ เดี๋ยวไปชมข้างในกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังรอคิวเข้าพาวิเลียนของสิงคโปร์นะครับ ถ้าดูลักษณะภายนอกนะครับ ก็จะมีความคล้ายกับ Gardens by the Bay ที่สิงคโปร์นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแมลงเต่าทอง มันเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ระบบ Machine Learning ในการดูแลรักษาต้นไม้และดอกไม้ และเมื่อไหร่ที่มันตรวจได้ว่าต้นไม้จะต้องได้รับการดูแล มันก็จะส่งสัญญาณไปที่ระบบ เพื่อให้มีการมาดูแลรักษานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ชมพาวิเลียนของประเทศสิงคโปร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับธีมหลักของพาวิเลียนนะครับก็คือการสร้างความเป็นอยู่ภายในเมือง ให้เราสามารถบริหารจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เราสามารถมีความเป็นอยู่ได้อย่างยั่งยืนไปสู่อนาคตนะครับ พาวิเลียนของ Czech Republic นะครับ กระจกข้างหลังนี้นะครับควบคุมโดยระบบ เอ ไอ นะครับแล้วก็สร้างเป็นรูปแบบต่างๆในขณะที่คนเดินผ่านนะครับก็น่าสนใจมากทีเดียว นี่ก็เป็นเกล็ดหิมะนะครับซึ่งเกล็ดหิมะทุกๆเกล็ดเนี่ยมันมีความหลากหลายและไม่มีแบบไหนที่เหมือนกันเลยเพราะแต่ละเกล็ดหิมะถูกอุณหภูมิที่แตกต่างกันแล้วก็มีความชื้นที่ไม่เท่ากันซึ่งมันสามารถออกแบบได้อย่างไม่จำกัดและทางซ้ายนี้นะครับก็เป็นเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติที่เขาให้เราออกแบบเกล็ดหิมะอย่างที่เราต้องการเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ นี่นะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่จะเก็บ Data ของพืชผักนะครับเพื่อที่จะสามารถดูว่ามันต้องการอะไรในตอนนั้นอย่างเช่นถ้าจับได้ว่ามันต้องการน้ำเพิ่มขึ้นสายพานพวกนี้ก็จะพามันไปแหล่งที่เพิ่มจำนวนน้ำให้นะครับหรือว่าถ้าสมมติต้องการแสงแดดก็จะพาไปตรงที่เป็นที่เปิดที่สามารถรับแสงแดดได้เพิ่มขึ้นนะครับ ในห้องนี้นะครับก็เป็นการแสดงนวัตกรรมโดรนนะครับซึ่งจะมีบทบาทในด้านการขนส่งและการบริหารจัดการคลังสินค้า ในปี สองพันสิบเจ็ด ทีมจากประเทศ Czech Republic ก็ได้ชนะเลิศในการแข่งขันเทคโนโลยีด้านโดรนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าพาวิเลียนของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ พาวิลเลียนของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็ดูเหมือนจะนำเหล็กเก่ามาใช้ใหม่ ถ้าสังเกตเห็นนะครับ จะมีคนสลักชื่อไว้ด้านบนนี้ด้วยนะครับ อันนี้เขาแจกร่มด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในจะมีน้ำหรือเปล่า นี่นะครับเมื่อกี้เราก็เห็นการแสดงโชว์ของเนเธอร์แลนด์ไปแล้วนะครับ ก็คือเขาก็ให้เรากางร่มเพื่อที่จะเห็น projection ผ่านร่มนะครับ แล้วก็มีตอนท้ายก็มีน้ำที่ไหลลงมาจากตรงกลางของการแสดงนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจมากทีเดียวนะครับ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศมากที่สุด เพราะว่ามีพื้นที่ที่เป็นที่ราบและอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เขาจึงจะต้องใส่ใจกับการดูแลสภาพแวดล้อมนะครับ พาวิลเลียนของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับจะเน้น sustainability อย่างมาก วัสดุที่นำมาใช้ในการก่อสร้างนะครับจะมาจากพื้นที่ท้องถิ่นทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเหล็กที่มาจากท่าเรือ หรือว่าหินที่มาจากภายในดูไบเหมือนกันนะครับ แล้วก็น้ำที่เขาใช้ภายในพาวิลเลียนนะครับจะมาจากการที่ดูดซับความชื้นจากอากาศภายนอก แล้วก็จะนำมาใช้ในพาวิลเลียนทั้งหมด และรวมไปถึงน้ำที่เห็นอยู่ในการแสดงตอนท้ายนี้ด้วยนะครับ พาวิลเลียนของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับกำลังเข้าประกวดพาวิลเลียนที่มีความยั่งยืนในงานนี้มากที่สุด ซึ่งผมคิดว่าเป็นพาวิลเลียนที่เหมาะสมที่น่าจะชนะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้าพาวิเลียนของประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ประเทศนิวซีแลนด์นะครับมีความผูกพันกับผมอย่างมาก เพราะว่าผมได้เรียนที่ประเทศนิวซีแลนด์เป็นเวลา เก้า ปีนะครับ เราไปชมข้างในกันนะครับ ครับ ผมก็ได้ชมพาวิเลียนของประเทศนิวซีแลนด์เรียบร้อยแล้วนะครับธีมหลักของพาวิเลียนนะครับก็คือความเชื่อมโยงระหว่างทรัพยากรทางแม่น้ำกับความเป็นอยู่ของมนุษย์เรา และเขาก็เปลี่ยนกฎหมายที่เน้นย้ำความสำคัญของสภาพแวดล้อม โดยการแต่งตั้งให้แม่น้ำมีสิทธิเท่าเทียมกับมนุษย์ ซึ่งเป็นการปฏิวัติแนวคิดการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีเยี่ยมมากเลยนะครับ นี่เราก็ได้เข้ามาในพาวิเลียนของประเทศสเปนแล้วนะครับ ก็ส่วนนอกก็จะเป็นการพูดถึงบทบาทของประเทศสเปนในอดีตนะครับ ในการเชื่อมโยงโลกเรานะครับ อย่างเช่นทางขวานี้นะครับ ก็เป็นเกมหมากรุกที่สามารถมาเล่นกันได้ ซึ่งเกมหมากรุกก็มาจากแถบอินเดียและแถบตะวันออกกลางนะครับในอดีต แต่ประเทศสเปนเป็นประเทศที่นำเกมหมากรุกจากอินเดียและตะวันออกกลางมาในแถบยุโรป ซึ่งก็ทำให้มีความนิยมอย่างมากนะครับ ประเทศสเปนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศแรกที่นำ globalization มาให้โลกเรา อย่างเช่นในปี หนึ่งห้าสองสอง นะครับ นักสำรวจนามว่าเฟอร์ดินานด์ เมเจลลันเป็นนักสำรวจคนแรกที่เดินทางรอบโลกสำเร็จนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ภาษาสเปนก็เป็นหนึ่งในภาษาที่พูดกันกว้างขวางมากที่สุดในโลกนะครับ คาดว่าในปัจจุบันมีประชากรประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านคนที่สามารถพูดภาษาสเปนได้นะครับ พาวิลเลียนของประเทศสเปนนะครับ อยู่ภายใต้คอนเซปต์ Intelligence for Life ก็คือการใช้ความเฉลียวฉลาดในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการปกป้อง biodiversity หรือความหลากหลายทางชีวภาพ การดูแลอาหารการกิน อย่างเช่น การลดการทิ้งอาหาร และก็การใช้พลังงานที่สร้างความยั่งยืน ไม่ว่าจะมาจากแสงอาทิตย์ กังหันลม หรือพลังงานที่เรียกว่า Green Hydrogen การขนส่งภายในเมืองก็มีความสำคัญ และหลายบริษัทสตาร์ทอัพก็กำลังพัฒนาในด้านนี้ อย่างเช่นการขนส่งแบบ Hyperloop ที่มีความเร็วสูงมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะมีบทบาทในการสร้างความยั่งยืน ให้กับการดำรงชีวิตของมนุษย์เราในอนาคต ตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้าพาวิลเลียนของประเทศเยอรมันนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีอย่างมาก เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าเขาจะนำเสนออะไรบ้าง ก่อนที่จะเข้าไปในพาวิลเลียนนะครับ เขาก็จะต้องมีการสแตมป์พาสปอร์ต แล้วก็มีการลงทะเบียนก่อนนะครับ สระนี้นะครับก็เป็นตัวแทนของ หนึ่งแสน ความคิดที่จะนำไปใช้ในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับมนุษย์เรา มาดูกันนะครับว่าเขาแนะนำอะไรบ้าง ในโซนนี้นะครับก็เป็นการพูดถึงพลังงานที่มีความยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งโดยใช้ความเย็น การใช้พลังงานลมและคลื่น และการสร้าง reactor ที่นำสาหร่ายมาเป็นแหล่งพลังงาน รวมไปถึงพลังงานใต้พิภพและการเก็บพลังงานในรูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นใต้น้ำหรือในวัตถุ พลังงานก็ยังมีความสำคัญกับความเป็นอยู่ในเมือง ซึ่งจะต้องเปลี่ยนแปลงให้มลพิษสุทธิเท่ากับศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแหล่งอาหารที่ใกล้กับแหล่งบริโภคหรือการใช้วัสดุใหม่ๆในการก่อสร้าง ผมเคยรีวิวหนังสือเกี่ยวกับด้านนี้ไปแล้วนะครับ ชื่อว่า How to Avoid a Climate Disaster ที่เขียนโดย Bill Gates ผมแนะนำให้ทุกท่านไปชมด้วยนะครับ สุดยอดมากครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ได้ชมพาวิเลียนของประเทศเยอรมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เรียกว่าได้รับข้อมูลเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆนานาเยอะมากๆ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินในการมาชมงาน Expo ในวันนี้นะครับ ก็ยังมีอีกหลายพาวิเลียนที่ผมอยากจะเข้าไปชมนะครับ และถ้ามีโอกาสผมจะพาไปชมพาวิเลียนอื่นๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ